สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ จากที่ FC บอกว่าให้เฮ็ด ให้เบิ้งเนี่ยครับสาวน้อยตกน้ำสั้นเฮ็ดจังใดครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดให้เบิ้งครับผม เนี่ยครับอุปกรณ์ของเขาครับ มาครับเฮ็ดกันเลยครับนี่ครับอุปกรณ์ครับ ก็มีถังครับถังสังฆทานเนาะขนาดเล็ก หรือว่าเป็นถังพวกกระถางดอกไม้ก็ได้ครับ นี่เป็นสังกะสีแผ่นเรียบครับ อุปกรณ์ครับผม สังกะสีแผ่นเรียบครับ ชนิดบางนะครับ แล้วก็ตะข่ายเขียวครับ ขนาด2 เซน3 เซนก็ได้ครับ ที่ว่ากบออกไม่ได้ครับ แล้วก็มีสว่าน ใบเลื่อยตัดเหล็กครับ คีมมีดกรรไกรนี่แหละครับ อุปกรณ์ก็มีไม่มากครับ มีกาเมจิก ที่สำคัญก็สว่านนี่แหละครับ นี่ครับลำดับแรกเราก็มาตัดกันเลยครับ ปาดถังครับ ปาดตามรอย ถ้าเป็นถังสังฆทานนี่มันจะเป็นรอยนูนอยู่นะครับ แล้วก็ปาดตามรอยหรือว่า เฉลี่ยเข้ามาสัก ครึ่งเซนก็ได้ครับ มันจะเป็นรอยนูนนะครับ ถังสังฆทานครับ เราก็ตัดตามนั้นแหละครับ หรือว่าไม่ต้องตามก็ได้ครับ ตัดเข้ามานิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็จะมาวาดครับ กาเมจิกวงไว้ครับ วงแผ่น สังกะสีแผ่นเรียบครับ เราก็จะได้ตัดครับ ข้างในก็วงด้วยนะครับ แต่เราไม่ได้ตัดตรงที่เราวงไว้นะครับ นี่เราทำหมายไว้ว่าจะขนาดไหนครับ เราจะเขียนตรงวาดตรงกลางไว้ตัดอีกข้างหนึ่งครับ นี่เราก็วาดเป็นรูปครับ อันนี้คือเป็นรูป เอาไว้ ยัดใส่ถังครับ นี่ครับ นี่คือเสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็จะมาวาด รูปตรงกลางครับที่เราจะตัดครับนี่ครับ วาดเส้นกลางนะครับ เส้นนอกกับเส้นในนี่ ไม่ต้องตัดนะครับ มาตัดเส้นกลางนะครับ นี่ครับผมจะตัดให้ดูครับ เส้นในนี่สำคัญนะครับ อย่าไปตัดโดนนะครับ เส้นใน ตัดเส้นกลางครับ ถ้าเราตัดเส้นนอกมันก็จะพอดีกับถังใช่ไหมครับ นี่เราต้องตัดเส้นกลางครับผม เอาผมตัดกันเลยครับ ดูไปเรื่อยๆช้าๆครับ นี่ครับ มีกรรไกรผมแนะนำให้เป็นมีดกรรไกรแบบนี้ดีกว่าครับ จะตัดดีกว่ากันครับ ถ้ามีดกรรไกรแบบหนีบผ้านั้นก็จะตัดลำบากนิดนึงครับผม นี่ครับเราก็ตัดไปเรื่อยครับ ตัดตามรอยเมจิกครับ ตัดตามที่ผมทำไว้นี่ครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูไปเรื่อยครับผม ถ้ามีตัวนี้ไม่พลาดครับกบครับ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้ว ต้องระวังมือนะครับ ตรงนี้ ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ครับเพราะว่าสังกะสีคมมากครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับคล้ายๆไม้ปิงปองครับเพื่อนๆ หน้าตา จากนั้นเราก็จะมา mark ตรงที่เราจะแหย่ตรง สังกะสีแผ่นเรียบครับนี่ครับ mark ที่เราแล้วก็เอาใบเลื่อยตัดครับ ใบเลื่อยตัดนะครับ วัดลงมาสัก เซนครึ่งถึง2 เซนครับเพื่อนๆจากตรงที่เรา ปาดนะครับ วัดลงมานะครับ นี่ครับแล้วก็ ถ้ามี ลูกหนูก็ลูกหนูตัดก็ได้ครับใบหินเจียครับแต่นี่ผมเอานี้ตัดครับ มันก็ไม่ได้คมอะไรมากมายก็ แข็งแรงอะไรมากแล้วก็เอานี้ตัดก็ได้ครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะเอานี้แย่อยู่ครับว่าพอดีเปล่าครับนี่ครับ เอาแย่ให้พอดีนะครับนี่ครับทดลองก่อนครับก่อนจะเอาเข้าไปข้างในครับ พอพอดีแล้วเราก็มาทำการใส่กันเลยครับ นี่ครับใส่สังกะสีแผ่นเรียบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ แย่เข้าไปครับตรงที่เราปาดครับ นี่ครับต้องตัดให้พอดีด้วยนะครับสังกะสีแผ่นเรียบอย่าให้เล็กจนเกินไปนะครับ นี่ครับเห็นไหม มันจะพอดีเลยครับถ้าเราทำเส้นศูนย์กลางครับตัดตรงเส้นศูนย์กลางครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมเวลากบเขาขึ้นมากินเหยื่อเขาก็จะตกลงมาตรงนี้แหละครับ มันเป็นคล้ายๆสปริงครับเพื่อนๆจึงเรียกว่าสาวน้อยตกน้ำครับ ตกอะไรก็ขึ้นไม่ได้ครับ จากนั้นเราก็จะมาเจาะรูตรง ที่มัดสังกะสีแผ่นเรียบครับ ตัดเป็นที่เป็นรูปยาวๆครับไม้ปิงปองครับแล้วก็งอลงมาตรงนี้พับลงมาครับ พับลงมาแล้วก็เจาะรูครับเจาะรู2รูนะครับ แต่นี่ผมไม่มีดอกสว่านผมเลยเอา น็อตยิงเอาครับแล้วก็เอาคลายออกแล้วก็เอาเชือกมัดเอาครับ นี่ครับ เชือกก็เป็นเชือก เขียวครับวิ่งว่าวนะครับได้ครับ เส้นใหญ่หน่อยครับ ได้เหมือนกัน นี่ครับจากนั้นเราก็มัดครับ มัดให้แน่นนะครับ แล้วก็มีกรรไกรตัดครับตัดแต่งเพื่อความสวยงามครับไฟแช็กลน ให้ได้ไม่ยุ่ยครับ ให้เชือกเราไม่ยุ่ยครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเป็นขั้นตอนการ ทำที่เอากบออกนะครับทีนี้ครับเวลากบโดนแล้วก็จะเอากบออกครับ นี่ครับแล้วก็มาทำการ mark เอาปากกาเมจิก mark ระยะนะครับระยะเจาะรูครับ เจาะรูแนะนำเป็นดอกสว่าน3 มิล หรือ4 มิลก็ได้ครับ ถ้าเอาเล็กกว่านั้นก็จะเวลาเราร้อยเชือกจะลำบากครับแนะนำให้เป็น4 มิลครับ หรือ3 มิลครับผมดอกสว่านนะครับ ถ้าไม่มีผมก็เอาน็อตเจาะเอาครับค่อยๆทำเอาครับนี่ผมเอาน็อตเอาครับ น็อตทองครับดอกสว่านน็อตทองยิงเอา น็อตหัวแฉกครับ ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมหาดอกสว่านผมไม่เห็น <laughs> แต่ถ้าดอกสว่านมันก็จะง่ายครับเจาะเอาจอแป๊บเดียวครับ นี่ครับ เจาะไปเรื่อยๆครับตามที่เราปากกาเมจิกหมายไว้แล้วครับ ระยะเจาะนี้ประมาณสัก2 เซนครับ2 เซนก็ได้เซนครึ่งก็ได้ครับ แล้วแต่ตะข่ายครับถ้าตะข่าย3 เซนก็เอาสัก2 เซน2 เซนครับกำลังพอดีครับความห่าง ของการเจาะครับถัง หรือเอาเฉลี่ยก็ได้ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเจาะรูก็ประมาณนี้ครับ เจาะรูบนถังนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะมา ทำการเอาตะข่ายเขียว มาเย็บใส่กับรูเนี่ยครับนี่ครับตะข่ายเขียวเตรียมไว้แล้วครับ ตัดประมาณนี้นะครับตัดยาวๆประมาณนี้นะครับตะข่ายเขียวครับนี่ครับ หาซื้อได้ตามร้าน อุปกรณ์การเกษตรครับมีครับตะข่ายเขียว ไม่กี่บาทครับเมตรหนึ่งก็ ทำได้หลายลูกครับ สาวน้อยตกน้ำ นี่ครับ จากนั้นเราก็จะมาเย็บเลยครับ ร้อยใส่รูแล้วครับ ก็เป็นเชือกเขียวเหมือนเดิมครับนี่ครับ ตรงนี้แหละครับเพื่อนๆจะทำยากครับต้องค่อยๆทำไปครับ นี่ครับ ร้อยเลยครับ ร้อยตะข่าย ใส่กับ รูที่เราเจาะไว้แล้วครับตะข่ายนี้ก็เราก็จะทำเป็น ทุกตาครับ มันจะมีตาเป็น ระยะระยะของตะข่ายอยู่นะครับเราก็ทำร้อยใส่กับถังนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตรงนี้สำคัญผมว่าจะทำยากกันครับ ตรงอื่นผมว่าก็พอทำได้อยู่ตรงนี้มัน ต้อง วิเคราะห์นิดนึงครับเพื่อนๆค่อยๆทำไปครับผมว่าทำได้ครับถ้าตั้งใจครับ ลองทำกันดูได้ครับผม ถ้ามีตัวนี้ไม่มีพลาดครับนี่ครับเราก็มามัดครับตัวแรกเรามัดก่อนครับ ตัวแรกจะยากครับ รูแรกจะยากครับ รูเริ่มต้นครับ ดึงเชือกให้เอายาวเลยนะครับกะว่าให้รอบถังได้ครับ จากนั้นเราก็จะมาร้อยรูครับ ร้อยรูนี่ผมว่าแนะนำให้ร้อยจากข้างบนลงข้างล่างดีกว่าครับ มันจะง่ายครับ นี่ผมหาเชือกไม่เห็นครับ เห็นแล้วครับผม มาครับมาร้อยกันเลยครับ ร้อยก็เป็นร้อยระยะตาของตาตะข่ายแหละครับ ไปกับรูเรื่อยๆนะครับอย่าข้ามรูนะครับไปทีละรูนะครับ จนรอบถังนะครับ ร้อยไปเรื่อยๆครับ นี่ครับค่อยๆทำครับ ใช้เวลานิดนึงครับเพื่อนๆ แต่ผมว่าทำได้ครับ ถ้าตั้งใจครับ ผมก็ ศึกษาตั้งนานครับดัดแปลงมาเรื่อยๆครับจนมาถึงตรงนี้แล้วครับ ได้ผลดีเยี่ยมเลย ตอนกลางคืนนี้ไปส่องเขียดนี่ถ้าเห็นตัวตรงเต้นอยู่ตรงไหนไปใส่ไม่มีพลาดครับเพื่อนๆ แต่ก่อนใส่เบ็ดกบมันก็ หลุดบ้างไม่อยู่บ้างครับ บางทีตัวใหญ่กินเนาะ ใส่เบ็ดครับเบ็ดกบอะไรเงี้ย นี่ครับนี่ก็ร้อยใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับดึงเห็นไหมครับดึงนี้นะครับไม่ต้องมัดครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ดึงอย่างนี้ครับเห็นไหม นี่นะครับ ดึงร้อยสับร้อยสับเรื่อยครับใส่กับตาครับนี่ครับ ยัดใส่นี่แล้วก็ดึงเห็นไหมครับนี่ครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับ ร้อยจนถึงรูแรกนะครับ ร้อยจนถึงรูแรกเลยรูที่เรามัดรูแรกครับ นี่ครับถึงรูแรกแล้ว จากนั้นเราก็จะมามัดใส่กันนะครับมัดเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เชือกเส้นแรกครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มัดใส่กันให้แน่นเลยครับนี่ครับ มัดใส่กันให้แน่นแล้วก็จากตอนนั้นเราก็จะ มาทำที่ ตัดออกครับตัดนี้ออกก่อนครับเพื่อน เห็นไหมตะข่ายมันความยาวมันเลยครับ มันเลยตรงที่ว่าตรงแรกนะครับเราก็ตัดให้มันเท่ากันครับ ตัดเท่ากันกับตัวแรกที่เราร้อยไปนะครับเพราะว่าเรา ขนาดไม่ได้ครับเราทำเผื่อไว้เลยครับเพื่อนๆเผื่อไว้สักนิดนึงเหมือนผมทำไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วเราก็จะถักตรงนี้ใส่กันนะครับ ถักให้แน่นเลยครับตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ จะได้แล้วครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้แหละครับสำคัญ ต้องมัดให้ดีต้องทำให้อยู่ครับงั้นกบเข้าไปแล้วออกได้ครับ ถ้าออกทางปากยังไงก็ออกไม่ได้ครับออกทางเข้าครับกบ นี่ครับตรงนี้มันยาวนิดนึงแล้วก็ตัดออกครับ เพื่อนๆนี่ครับ กรรไกรตัดออกเลยครับ กะเอาแล้วครับให้พอดี นี่ครับตัดออกเลยครับ นี่ครับตัดออกเลยครับ ตัดออกแล้วจากนั้นเราก็จะมาร้อยครับทีนี้ครับ ร้อย ที่ว่าตัวแรกครับ ให้ติดกันครับ มัดให้ติดกันครับ เชือกมีสองเส้นใช่ไหมครับเพื่อนเราตัดเอาเส้นหนึ่งนะครับ เชือกที่เรามัดตอนแรกครับเพื่อน มัดที่เราร้อยถังนะครับ ตัดเอาเส้นหนึ่งให้เหลือเส้นหนึ่งครับ นี่ครับตัดออกแล้ว ไฟแช็กลนนิดนึงครับ ไฟแช็กลนนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็จะมาร้อยครับทีนี้ครับร้อยถักฟันปลาเลยครับเพื่อนๆ เราก็ร้อยถักฟันปลาเลยครับ ร้อยถักฟันปลาให้ จนถึงสุดเลยครับสุดปลายครับ ร้อยไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ร้อยไปเรื่อยๆครับ ร้อยไปจนกว่าจะถึงปลายครับ ตรงนี้ก็มัดให้แน่นนะครับร้อยให้ดีครับ นี่ครับถึงปลายแล้ว ถึงปลายแล้วเราก็มัดครับตรงนี้ครับถึงปลายแล้วเราก็มัดเลยนะครับ มัดให้อยู่ให้แน่นเลยนะครับ มัดยังไงก็ได้ครับเพื่อนๆให้อยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับถึงปลายแล้วครับ มัดให้อยู่เลยครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับเพราะว่าขั้นตอนก็เยอะเหมือนกันครับ สำหรับคนที่สนใจจริงๆครับ <laughs> หาอยู่หากินได้ครับผมลองแล้วได้ผลดีเยี่ยม นี่ครับเราก็ตัดออกครับ ตัดออกแล้วก็ไฟแช็กลนครับ ให้ปลายได้ไม่ยุ่ยครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็จะมาร้อยครับร้อยฟันปลาครับทีนี้ครับร้อยสับฟันปลาครับ ร้อยไปทุกตานะครับตัวนี้ครับ ให้รูดได้เพื่อนเข้าใจไหม ให้รูดได้ครับน่าจะเข้าใจครับให้เรารูดได้รูดเปิดปิดได้เหมือนเรารูดข่ายรูดอะไรนะครับ พานๆน่าจะรู้กันครับ ร้อยจนรอบเลยครับ ร้อยไปจนรอบเลย นี่ครับก็ร้อยไปเลยครับพยายามรีให้เพื่อนๆดูแล้วครับ ให้ได้กระชับเวลามากที่สุดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะรูดได้ครับ ยุ่มได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เวลาเราเปิดเอากบออกเอาก็เปิดงี้ครับ แต่จะเปิดกว้างนะครับ เราก็ค่อยเปิดแล้วก็เอาค่อยเอามือล้วงเข้าไปเอากบครับ นี่ครับ แล้วก็ตัดออกครับ เราก็จะมาขอดปลายไว้ครับ ขอดปลายไว้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ไปเช็คลนได้นิดนึงครับ เพื่อให้ ได้ไม่ยุ่ยไม่อะไรครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับเราล้วงเอากบอย่างนี้ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ไม่ใช่ของ หลอกเด็กนะครับเพื่อนใช้ได้ผลจริงครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม สาวน้อยตกน้ำครับ มาดูวิธีสาธิตนะครับ สาธิตการใส่เหยื่อแล้วก็การถ้ามีกบมีตัวครับเขาจะลักษณะเขาจะขึ้นไปยังไงครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นสปริงคล้ายๆสปริงเด้งครับนี่ครับ สมมุตินี่เป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวครับนี่สมมติเป็นเหยื่อนะครับ นี่เป็นเหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อตรงนี้เนี่ยครับใส่เหยื่อตรงนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วเวลากบเขาได้กินอาหารนะครับ สัญชาตญาณเขาก็จะกระโดดหาอาหารครับเห็นไหมครับ ก็ตกลงไปครับนี่ ครับกบเขาจะกระโดดขึ้นไปกินครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เขาก็ตกลงไปเขาก็ออกไม่ได้ครับ อันนี้น้ำหนักประมาณขีดครึ่งครับ เนี่ยครับ ถ้าตัวเล็กเกินไปก็ไม่น่าตกครับนี่ครับ นี่ระดับนี้ตกครับ นี่ครับดูตัวนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ กบเขาจะกระโดดขึ้นไปกินเหยื่อครับนี่เป็นเหยื่อครับกบเขาจะกระโดดขึ้นไป ดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับ บางตัวก็กินอาหารได้ครับ แต่ก็จะค่อยๆไหลลงไปครับนี่ครับ เห็นไหม เขาก็อยู่นี่แล้วก็แกะเอาตรงนี้ครับ เนี่ยครับเพื่อนๆสาวน้อยตกน้ำครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ ไปทำกันได้นะครับเพื่อนๆ สาวน้อยตกน้ำ เหยื่อก็เป็นเหยื่อปลากระดีปลาหมอสับครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับ ลองทำได้ครับ ลองใส่ได้ครับ ดีไม่ดีได้ผลยังไงก็ ดวงใครดวงมันแล้วครับนี่ครับหมานใครหมานมันนะครับนะ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ